เราไม่น่ามีครั้งแรกด้วยกันเลยเนาะ
อืม แต่ครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นดีนะเว้ย พอได้แล้วอ่ะ ก็อยากได้อีก
เข้าบ้าง ไม่เข้าบ้าง แต่ก็ไม่เข็ด
อยากหยุด
แต่ก็หยุดไม่ได้
โอ้ย จะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาล่ะทีเนี้ย
กูบอกมึงแล้วไงเพราะครั้งแรกแท้ๆ
อย่างอื่นอาจจะมีครั้งแรกได้ แต่สำหรับการพนันต้องไม่ เพราะพนันเป็นสิ่งเสพติด อยากเลิกพนันปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือแอดไลน์แอดระบายสายพนัน แจ้งเบาะแสพนันออนไลน์เข้าเว็บไซต์ just stop gambling dot com.